ไปต่อกันที่จังหวัดแพร่นะคะจังหวัดแพร่เนี่ยเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นค่ะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคือเป็นสัปเหร่อจิตอาสานะคะขังสามีไว้ในบ้านแล้วพาตัวเองไปที่วัดไปนอนอยู่ในเตาเผาศพ
หือ
คิดจะฆ่าตัวตายวิธีการคือนั่นเห็นไหมคะปลายเท้ามีอะไรกระปุกยาพารากรอกหมดกระปุกเลยค่ะ
จะฆ่าตัวตายแล้วแบบเหมือนมานอนรอให้เผาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ประมาณนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นลองดูเรื่องนี้หน่อยนะคะผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณพิมพ์อายุห้าสิบแปดปีนะคะเธอเป็นสัปเหร่อเป็นจิตอาสาค่ะนี่มานอนอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้คือวัดแพร่ธรรมรามนะคะที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เนี่ยกินยาเห็นไหมคะพาราเซตามอลเนี่ยหนึ่งกระปุกเลยหวังจะฆ่าตัวตายทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะสามีที่ถูกขังอยู่ที่บ้านน่ะสุดท้ายออกมาได้นะคะสามีก็คือคุณวัดเล่าให้เราฟังบอกว่าคือหลังจากที่รู้ว่าภรรยามาตรงเนี้ยก็เลยไปแจ้งกู้ภัยค่ะให้มาช่วยแล้วสามีก็คือคุณวัดเนี่ยเล่าบอกว่าถูกคุณพิมพ์เนี่ยขังไว้ในบ้านแล้วคุณพิมพ์เนี่ยก็หนีออกไปที่วัดนอนอยู่ในเตาเผาไม่แน่ใจนะคะนี่นี่นี่กราฟิกมีด้วยไม่แน่ใจว่าอะไรดลจิตดลใจหรือไม่อย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนกู้ภัยไปถึงจะช่วยคุณพิมพ์ออกมาเนี่ยนะคะคุณพิมพ์เธอเกิดอาการคลุ้มคลั่งบอกว่าไม่อยากอยู่แล้วอยากตายค่ะ
โอ้ โอ้
อยากตายต้องใช้พระมาเกลี้ยกล่อมนะคะพระก็มาช่วยเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผลค่ะ สามีคุณพิมพ์บอกว่าจริงๆแล้วอ๋อรู้สาเหตุแล้ว คุณพิมพ์เป็นผู้ป่วยจิตเวช
อ๋อ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันล็อกตัวนะคะอุ้มคุณพิมพ์ไปที่โรงพยาบาลนี่ตะโกนฉันอยากตายแบบนี้นะคะ
ครับ
พระลูกวัดที่ไปช่วยเกลี้ยกล่อมเล่าให้เราฟังบอกว่าคือคุณพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญมาที่วัดเนี้ยบ่อย แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้การเป็นสัปเหร่อเผาศพจากสัปเหร่อท่านก่อนเมื่อปีที่แล้วคุณพิมพ์เนี่ยมาขออนุญาตเจ้าอาวาสบอกว่าอยากจะทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อจิตอาสาเจ้าอาวาสก็อนุญาตให้ทำนะคะเพราะคิดว่าเออถ้าเกิดว่าทำแบบนี้แล้วได้เห็น เตาเผาศพได้เห็นการเผาศพจะช่วยขัดเกลาจิตใจอาการป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่เปล่าเลยค่ะ
ฮะ
สิ่งที่เจ้าอาวาสคิดไม่ใช่เลยจู่ๆคุณพิมพ์ก็มีอาการกำเริบขึ้นนะคะ มีอาการกำเริบขึ้นอันเนี้ยในมุมของวิทยาศาสตร์คือเธอเป็นผู้ป่วยจิตเวชแต่ถามว่าในมุมความเชื่อมีไหมมีค่ะ
อืม
ชาวบ้านส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์เพราะว่าคุณพิมพ์เนี่ยเธอไปทำพิธีไหว้ครูเตาเผาศพ แบบผิดประเพณีโบราณ
โอ้
ผิดยังไงคะดูจริงๆแล้วเนี่ยของที่ต้องถวายแบบโบราณเนี่ยก็จะมี <coughs> มะพร้าวกล้วยเหล้าบุหรี่หมากพลูข้าวเหนียวแต่สิ่งที่เธอไปถวายคือน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้
โอ้ฉีกแนวขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะฟังเสียงชาวบ้านค่ะ
ก็คือที่จริงเขาจะใช้เหล้ามะพร้าวบุหรี่แล้วก็หมากหมากพลูข้าวแล้วก็กล้วย แต่นี้แกเอาน้ำโค้กกับเอ็มร้อยไปเลี้ยงเตา
อ๋อ อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านคิดว่าน่าจะ
ครับ
เพราะเหตุนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อก็คือเขาจะใช้สูตรที่ไม่เหมือนกับ
ครับไม่เหมือนแบบคนทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
แต่แบบประมาณแบบน้ำโค้กสามขวดเอ็มร้อยสามขวดบางทีก็เป็นน้ำอย่างอื่นเป็นนมอะไรพวกเนี้ยเลี้ยงเตา
ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อนะคะแต่ว่าเรื่องของอาการป่วยเนี่ยก็ต้องให้คุณหมอดูแลนะคะตอนนี้เธอถึงมือคุณหมอแล้วคุณหมอก็ตรวจประเมินอาการสาเหตุที่ทำให้กำเริบเชื่อว่าเพราะขาดยา
อืม อืม
เพราะขาดยาเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะผู้ป่วยจิตเวชนี่คือขาดยาไม่ได้นะคะ
ครับ